สวัสดีครับผม วันนี้ผม N P นะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง N A กับ Turbo อะไรเจ๋งกว่ากัน จะเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับ เครื่องต้องมีสี่จังหวะ สี่จังหวะหนึ่งจังหวะแรกคือดูด จังหวะที่สองอัดสามระเบิดสี่คาย ก็ ลงขึ้นลงขึ้นครับ ก็ประมาณนี้ครับ หลักการทำงานคร่าวๆ N A ก็คือ Naturally Aspirated นะครับ หลักการทำงานก็เหมือนสี่จังหวะธรรมดาเลยครับ ก็คือดูด อัด ระเบิดคาย แต่แค่อันนี้ดูดด้วยตัวเองครับ แต่งยังไงให้แรง ทำ port ครับ กลึง port ทำ cam กระเดื่องวาล์ว เฟืองแต่ง เฟืองแต่งที่อยู่ตรงหน้า cam นะครับ มันจะช่วยไปปรับหน้าองศานิดนึงครับ กระเดื่องวาล์ว สปริงวาล์ว รีเทนเนอร์วาล์ว ข้อดีของมันก็คือ มันรอบของมันค่อนข้างต่อเนื่องครับ รอบมันค่อนข้างสูง เทอร์โบอย่างแรกต้องดูหลักการทำงานก่อนครับ หลักการทำงานก็เหมือนสี่จังหวะธรรมดา แต่อันนี้เอาส่วนตัวผมเลยนะครับ เอาจริงๆเลยนะครับ ผมจะเพิ่มดูดในตัวหนึ่ง ก็ตอนที่เครื่องยนต์สตาร์ทก็เหมือน พอเครื่องจุดระเบิดปั้งไอไอเสียมาไปปั่น turbine turbine ก็คือใบฝั่งไอเสียนะครับ พอใบฝั่ง turbine หมุน ไอดีก็จะหมุนตามนะครับ จริงๆครับ แต่งยังไงให้แรง ถ้าเกิดอยากแต่งให้แรงต้องดูก่อนที่แรกเลยครับ ก็คือลูกก้านข้อของของพี่พี่ไหวไหม ถ้าเกิดไม่ไหวก็ต้องทำให้มันรองรับ boost ได้ครับ ให้วัสดุแบบลูกก้านข้อให้มันเข้ากับเครื่องกับเทอร์โบให้ดีที่สุด สองคือทำไส้ในเทอร์โบ ทำสายน้ำมันเลี้ยงทำใบเทอร์โบ จะช่วยลดอาการ lag ได้ครับ วันนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้เลยครับ อะไรติดขัดก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ถ้าเกิด เป็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็แชร์ subscribe แล้วก็กระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ